นะคะ วันนี้เรามาชมเวอร์ชันภาคใต้นะคะ ในจุดนี้ วันนี้เรามีเชฟที่มาจากนครศรีธรรมราชนะฮะ ในส่วนของเชฟสาว เชฟสาวเป็นแขกรับเชิญของครัวผงชู 10 หม้อแกงก็คือ 100 ถัง
แกงเกรง
100 หม้อเดียว
100 ถังเดียวค่ะ
ใส่เกลือ
เราต้องตามไม่ทันค่ะ
หัวกูใช้ได้ทำ
วันนี้แกงส้มของเราจะไม่ใส่ผักนะคะ เพราะว่าผักมันทำให้เราไม่ได้กินเนื้อปลาอาจารย์ นึกออกไหม เราไปดูว่าตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งทำอะไรกันอยู่นะคะ บีบส้มนาว โห ไม่เอ้ยได้เนาะ ก็คือเราต้องใช้มะนาว คือมีความกลิ่นหอม คือความเป็นมะนาวเนี่ย มันจะมีความหอม แล้วก็มีความนัว ความผงชูอ่ะ นึกออกไหม ความผงชูอ่ะ บีบมะนาว
ใส่ส้มแขกสักสองสามอันนะ ส้มแขก ส้มแขกทางภาคใต้ก็นิยมกินกัน ถ้าว่าส้มนาวแพงก็ใช้ส้มแขก แต่ว่าส้มนาว
อันนี้คือความอร่อยหรือว่าความถูกความแพงคะ
มันก็บางคนเขาก็ชอบรสชาติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เคล็ดลับในการที่จะทำให้น้ำซุปของเรานะ มีความที่จะหวาน น้ำซุปน้ำต้มกระดูก เป็นซุปก้อนของคนอร์ แล้วก็สามารถที่จะเป็นสปอนเซอร์ได้นะคะ พอใส่เข้าไปแล้วก็รอให้เดือดเนาะ แล้วถึงกาเราก็เตรียมปลา น้ำแกงส้มที่เราตั้งไฟจนเดือดจะลักษณะนี้นะคะ
ใส่กะปิยัง
ใส่กะปิด้วยนะคะ แกงส้มต้องใส่กะปิ วันนี้เราไม่ใช่มีแค่เมนูแกงส้มอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ผัด
ผัดอะไรคะ ผัดอะไรคะ
ผัดขึ้นฉ่ายเหรอ
ผัดขึ้นฉ่าย เมนูนี้ไม่ใช่ของใต้นะ แต่ว่าคืออยากกิน ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าวันก่อนผัดแล้วหรอยไม่เหลือเลย พอมันเดือดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ คุณก็ต้องชิมค่ะ ที่สุดค่ะ หนูข้าวเปล่าได้เลยลูก เรียบร้อยนะคะ เมนูนี้ก็ผ่านไปสำหรับแกงส้มครัวผงชู ดู ให้ดูอีกรอบ เมื่อกี้เราบอกว่าเราเตรียมขึ้นฉ่ายกับปลาทับทิมไว้แล้วเนาะ
หั่นไว้ยังเหรอ
ปลานี่เราหมักกับซอสฝาเขียวไว้ เดี๋ยวเราตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วก็ทอดให้กรอบนะ แล้วเอาไปผัด ในส่วนของการที่จะผัดขึ้นฉ่าย แน่นอนค่ะ การผัดขึ้นฉ่ายก็ต้องมี หนูคะ มาบังตรงนี้คือต้นหอมเนาะ แล้วก็อันนี้ตรงโคนมัน แล้วก็เราเน้นในส่วนของกระเทียมตบค่ะ ตบ ตบค่ะ ตบค่ะ เอาเปลือกมันออกง่ายดาย แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องมาตบเยอะค่ะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะ เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกนั่นแหละ เอาแค่ว่าวันนี้เวลากินกับข้าวแล้วมันโอเคอะ จบ คุณไม่ต้องมาตั้งตะตวงอะไรมากมายหรอกค่ะ จริงๆอะ มีคอหอยก็ชิมค่ะ ถ้าตกยังไม่หลุดก็อีกหนึ่งรอบค่ะ ส่วนข้าวของที่มันกระเด็นค่อยเก็บค่ะตอนล้าง เนี่ยมันก็มีแค่เนี้ยในการผัดใช่ไหม ใส่ลงไป ที่เราทอดไว้ตะกี้ให้จนกรอบ ก็จะมีสีน้ำตาลทอง เรียบร้อยก็ปลาขึ้น อันนี้คือปลาที่เราได้แล้วนะคะ ก็พักใส่กระชอนไว้ ในการผัดก็จะมีซอสฝาเขียวเนาะ แล้วก็มีน้ำปลาพรพิมลเนาะน้ำปลาพรพิมลน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีน้ำปลาไม่งั้นกลิ่นมันจะไม่หอมเนาะใส่เป็นซอสทาคุมิไปนิดนึง กระเทียมได้เลยค่ะ ใส่ปลาค่ะนะคะน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดโอเคตักใส่กล้องซูมตรงเดี๋ยวตักให้ดูนะคะ นี่นะแกงส้มเนาะแล้วก็จะมีผัดเนาะอันนี้คือผัด กินให้ดูสักคำดี โอ้ยชะอุ่มลิ้นนะละมุนมาก เนี่ยกินได้เป็นหม้อและแนะนำนิดนึงสำหรับปลาทับทิมอร่อยสุดต้องซื้อในแมคโคร ไม่ต้องไปหลาดบางกะปิอะไรไม่ต้องไปที่นี่นะ ปลาจะสดมาก แล้วก็ถูกกว่าด้วยแมคโครตอบโจทย์ไม่ต้องไปไกลลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันน้องเบลอร่อยมากเลยเบลเนาะ